กดลงน้อยเดียวมันกับ
สวัสดีครับ อยู่ช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ
ทำไมขับยากเลย
จะมาฝึก เอาแล้ว เอาแล้ว จารชู ไม่ขับแล้วแม็คโครเนี่ย
เฮ็ดไปก็ต้องได้แล้วเนาะ
เลิกขับแล้ว เลิกขับแล้ว รถแม็คโคร
บ่เชื่อไปขับแม็คโครพุ่น ตกบักหลังตก
บ่ จะเลิกขับแล้วแม็คโคร ให้เถ้าแก่หาคนขับใหม่ให้เลยนี่ <laughs> จะมาขับคอปเตอร์แล้ว
โอ้ย ก็คือพ่อเบนเลยว่ะ
ไปแล้ว ถอยหลังไปนั่นอีก
ยังก็เดินอยู่ ตายแล้ว เอา ตายแล้ว เอา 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 ถอยหลังหน่อยสิ ปาด ปาดข้างบางนั้นจ้ะ
ฝากถึงเถ้าแก่ด้วย หาคนขับแมคโครใหม่เลย
มันเป็นลูกน้องช่างโลกเหรอ
เนี่ย
มันเป็นลูกน้องช่างโลกเหรอ
เลิกขับแล้วครับแม็คโครเนี่ย
ถอยหลังไปเลย ถอยหลังไปเลย
ดัน
เออ ลูกอีเย็นจ้ะ
หาที่จอดด้วย
เอาพี่ เอาไปพู้นมา เอาไปพู้น เจ้าของก็พี่ เออ เอาไปพู้นนี่ ก็เริ่มจะพู้นมา
เออ ฮะ ไม่ขับแล้วแม็คโครเนี่ย
ขับไม่เป็น
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะ